เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะททท.สำนักงานตรังเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวร้อยเที่ยวตรังวันธรรมดานางสาวละดาวันช่วยชาติผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังกล่าวว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตรังตั้งเป้ากระตุ้นการท่องเที่ยวผ่านสามกิจกรรมคือเที่ยวตรังปังปุริเย่วันธรรมดาต้องมาตรังและตรังยุทธจักรอาหารร้อยเพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางการท่องเที่ยวของภาคใต้ที่จะนำนักท่องเที่ยวทุกคนได้สัมผัสการท่องเที่ยวรสจัดจ้านร้อยแรงแรงใต้ดึงคนไทยเที่ยวภาคใต้ตลอดทั้งปีทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวร้อยเที่ยวตรังวันธรรมดาซึ่งมีเงื่อนไขกิจกรรมเพียงซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวทะเลจังหวัดตรังช่วงวันธรรมดาคือวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีผ่านบริษัทนำเที่ยวจังหวัดตรังที่ได้รับมาตรฐานชาที่เข้าร่วมโครงการมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปต่อแพ็กเกจต่อหนึ่งทานพักค้างคืนอย่างน้อยหนึ่งคืนโดยใบเสร็จจะต้องไม่ซ้ำกันโดยใบเสร็จกิจกรรมเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารับของที่ระลึกกระเป๋ากันน้ำหรือกระบอกพับน้ำสกรีนลาย Amazing Thailand จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังจำนวนจำกัดหกร้อยสิทธิ์เท่านั้นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านบริษัทนำเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการหรือที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ห้า แปด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด ณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน